ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อันนี้ใส่บาตรร่วมกันนะคะ เช้าวันพระนะคะ
ไปวัดก่อนนะ
ยังจ้า เราใส่บาตรกันนะคะ วันนี้เราจะไปทอดต้นเทียนบ้านอ่างคำพอนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปเราก็จะไปรำอวยพรให้ลุงนะคะ ที่นา เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของลุงนะคะ แบบกล้อง
ไปบ้านไหน
บ้านอ่างค่ะ บ้านอ่าง
ยะถายะวิวัฒนาปุเรวาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุฑฒาปจายิโน
จัตตา
<laughs>
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปวัดนะคะพอดีมีงานรำนะคะ จะไปรำอวยพรให้ลุงที่นาแล้วก็จะไปรำที่อ่างทองคอนะคะ ช่วยงานเสียของนะคะค่ะสาธุสาธุบุญกันนะคะ